สวัสดีครับ ผมเจมส์ลาลีกานะครับ เจอกันในช่วงลาลีกาอัปเดตนะครับ วันนี้มีประเด็นสำคัญนะครับ ก็คือความพ่ายแพ้เกมแรกของฤดูกาลในลาลีกาของเรอัลมาดริดนะครับ โดนแอตเลติโกมาดริดนั้นสอยคานเมโทรโปลิตาโน่ครับ สามประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็เป็นความพ่ายแพ้ที่ต้องบอกว่ามาถึงเร็วเกินคาดเหมือนกัน เพราะก่อนหน้าที่เกมจะเริ่มขึ้นเนี่ยว่ากันตามหน้าเสือแล้วเรอัลมาดริดดูดีกว่าแอตเลติโกมาดริดนะครับที่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บแต่กุญแจสำคัญที่ทำให้เกิดผลสกอร์ สามหนึ่ง ออกมาแบบนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ มันเป็นสองแรงบวกก็คือ pattern การเข้าทำของแอตเลติโกมาดริดนะครับที่เตรียมมาใช้โดยโชโลนะได้ผล แล้วก็สองก็คือความหละหลวมอย่างที่แทบจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับในฤดูกาลนี้ของแนวรับเรอัลมาดริดโดยเฉพาะคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับแล้วก็เจาะจงไปที่ดาวิดอาราบา ทั้งสามประตูเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันนะครับนั่นแสดงเห็นว่าโชโลตั้งใจที่จะเล่นงานคู่เซนเตอร์ของเรอัลมาดริดนะครับโดยเฉพาะเลยเพื่อยิงประตูนะครับประตูแรกเนี่ยโอเคครับอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนต้องให้เครดิตความยอดเยี่ยมลูกเปิดของซามูลีโน่นะครับที่เปิดโค้งได้น้ำหนักได้ทิศทางต้องบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับให้อัลบาโรโมราตาลูกนี้ยากต่อการป้องกันนะครับแต่ลูกที่สองแล้วก็ลูกที่สามที่มาจากโมราตาแล้วก็อันตวนกริสมันเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าความหละหลวมในแนวรับของเรอัลมาดริดนั้นมีสูงมากจริงๆนะครับจุดหนึ่งที่แอตเลติโกมาดริดทำได้สำเร็จโดยง่ายก็คือการล่อซื้อครับให้แอนโตนิโอ รูดิเกอร์เนี่ยหลุดออกจากพื้นที่ครับต้องขยับออกมาจากพื้นที่เพราะว่าในส่วนของตัวมาร์คนะครับในแดนกลางเนี่ยเอาตัวที่มีบอลของแอตเลติโกมาดริดไม่อยู่ก็เลยทำให้ทางด้านของรูดิเกอร์เนี่ยต้องขยับออกมาเพื่อที่จะช่วยเกมรับนะครับพอขยับออกมาเนี่ยก็เป็นโอกาสเลยครับให้แอตเลติโกมาดริดนั้นได้ครอสเข้าไปลูกเปิดของซาอูลยีเกสเนี่ยก็เห็นได้ชัดครับพอดาวิดอาราบาเหลือหนึ่งต่อหนึ่งนะครับกับแนวรุกของแอตเลติโกมาดริดเนี่ยเขาแพ้ครับที่ต้องบอกว่าเป็นจุดอ่อนของอาราบาเลยก็คือเรื่องของลูกกลางอากาศเป็นเซนเตอร์ตัวเล็กนะครับแล้วก็เสร็จทั้งโมราต้านะครับแล้วก็พลาดท่าให้ทั้งกริสมันนะครับเรียกได้ว่าคุมตัวหละหลวมนะครับแล้วก็ขาดความแข็งแกร่งในการเข้าปะทะจะเรียกได้ว่าเป็นค่ำคืนที่ย่ำแย่ที่สุดค่ำคืนหนึ่งในการเล่นลาลีกาของอาราบาเลยก็ว่าได้ครับนี่คือจุดตัดสินแพ้ชนะเลยนะครับจังหวะใบแดงที่ควรจะเกิดขึ้นก็ต้องยอมรับว่าผู้ตัดสินตัดสินได้ไม่เด็ดขาดเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านของอาเบโรรานะครับควรจะเป็นใบแดงของทั้งโฮเซ่คิมิเนสและก็จูดเบลลิงแฮมนี่ก็เป็นหนึ่งจุดที่เกิดขึ้นในเกมเดบี้มาดริดเดนโยสรุปเลยนะครับแอตเลติโก มาดริดนั้นสมควรเป็นผู้ชนะในเกมนี้ทำผลงานได้ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับความผิดพลาดนะครับการยืนตำแหน่งที่หลวมโพรกของเรอัลมาดริดในเกมรับทำให้พวกเขาต้องพ่ายแพ้นะครับสิ่งที่ต้องกังวลนอกเหนือไปจากความพ่ายแพ้ในเดบี้มาดริดเดนโยเนี่ยก็คือเรื่องของการที่ทีมเสียประตูก่อนมักจะเสียประตูก่อนในสี่เกมนะครับจากหกเกมเนี่ยมาดริดเสียประตูก่อนซึ่งมันทำให้พวกเขานั้นพบกับงานที่ยากกว่าที่ควรจะเป็นนี่เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าคาร์โล อันเชล็อตติต้องกลับไปแก้ไขเน้นย้ำนะครับแต่โดยภาพรวมผมมองว่าแพ้เกมนี้ก็ไม่ถึงกับโลกถล่มดินทลายนะครับมันก็คือการแพ้ให้กับทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็แนวทางการเล่นของเรอัลมาดริดเองเนี่ยก็ยังมีความชัดเจนอยู่นะครับเพียงแต่ว่าในการจัดตัวลงไปเมื่อคืนเนี่ยอันเชล็อตติเองนั่นแหละครับที่เป็นคนคิดมากแล้วก็ปรับจนเกมน่ะมันไม่ได้เป็นอย่างที่ผ่านๆมานะครับลูก้าโมดริชต้องบอกว่าหายไปเลยนั่นคือส่วนหนึ่งครับที่ทำให้เกมของมาดริดนั้นไม่เหมือนเดิมครับ